สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศี เมถุนลัคนาเมถุนประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะดังนั้นการพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไปแก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แก๊ปจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆโปรโมชั่นต่างๆ ID Line และก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามและจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเคก่อนอื่นเลยแก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์ให้กับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงระยะนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ The Chariot สี่ดาบ อัศวินถือไม้เท้า คิงถือถ้วย ก็ได้ไพ่10ถ้วยนะคะ ขอเพิ่ม1ใบค่ะ <coughs> โอเค คิงถือเหรียญ แกมีความรู้สึกว่าในช่วงของเดือนนี้ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเองคุณอาจจะมีอะไรหลากหลาย ให้เข้ามาในชีวิตมากมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานเรื่องการเดินทางหรือว่า ในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่รอบตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของการเดินทางหรือว่าการต้องประสบพบเจอกับ บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นลักษณะของการหมุนเวียนที่เข้ามาปะทะตัวคุณอย่างรุนแรงนะคะ แต่โดยรวมแล้วมันไม่ได้เป็นการเข้ามาปะทะที่มันแย่หรือว่าเสียหายอะไร เหมือนมันเป็นจังหวะปรับเปลี่ยนโยกย้ายอะไรบางอย่างด้วยนะในบางท่านในบางรายนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ มันเป็นการปรับเปลี่ยนโยกย้ายไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ต้องแลกมากับความเหนื่อยยากบางอย่างก่อนถึงจะไปถึงฝันอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ ที่ไพ่ขึ้น นะ ถ้ามาดูเรื่องความรัก แก๊ปมองว่าเหมือนคุณโสดเลยอะแล้วคุณเองก็กำลังตามหาบางอย่าง ที่เรียกความสัมพันธ์หรือว่าเรียกความรู้สึกบางอย่างออกมาจากตัวคุณชัดเจนมากๆเลย โดยเฉพาะความต้องการบางอย่างที่ มันเหมือนคุณกำลังเจอเรื่องราวอะไรแย่ๆมากมายไปหมดแล้วคุณก็กำลังตามหาใครบางคนที่เหมือนแบบ มันเป็นความสุขของคุณน่ะนะคะแต่เหมือนไพ่ขึ้นว่า มันมีนะมันมีเข้ามาแต่ว่าพลังงานหน้าไพ่มัน ไอ้คนที่ต้องการก็ไม่ใช่ไอ้คนที่ไม่ต้องการก็ตื้อจังเลยอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคะแก๊ปขอไพ่หน่อยสิคะแล้วชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเจออะไรอีกบ้างคะแก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ Knight of Cups The Tower 2 ดาบ 7 เหรียญ แล้วก็ได้ไพ่ 9 เหรียญ ก็ต้องบอกว่า โอ้ย บางทีคุณก็ แกว่าคุณน่าจะมอบความรู้สึกบางอย่างที่ดีสุดๆ ให้กับใครบางคนไปไหม แล้วท้ายที่สุดคุณได้สิ่งที่ตีกลับมาเป็นความรู้สึกที่มันไม่ตอบโจทย์ หรือมาเป็นความรู้สึกที่มันทำให้คุณแบบต้องรู้สึกแบบ ไม่ได้อะ บนโลกใบนี้แบบ หรือในระยะเนี้ยเราไว้ใจใครได้ไม่สุดเลยจริงๆนะอะไรเงี้ย แต่ละคนต่างแบบมีความลับ แต่ละคนและไม่ตอบโจทย์ที่คุณต้องการหรือคุณปรารถนาเลยแม้แต่น้อยไหมนะคะ หน้าไพ่แก๊ปจึงขึ้นว่าบางครั้งมันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่า ไม่โอเคเลยอะกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เหมือนคุณก็มองว่า ไม่ค่อยอยากที่จะมีแล้วอะ ถ้าอย่างนี้อะนะ แก๊ปขอไพ่หน่อยสิคะ แล้วอย่างนี้ คุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ต่อไปคะ แก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ 6ถ้วย 2ถ้วย Queen of Wands เด็กถือเหรียญ แล้วก็ได้ไพ่ The Emperor นะคะ ว้าว เดี๋ยวคุณจะมีคนเก่าๆของคุณกลับเข้ามานะ เป็นคนที่ อาจจะเคยมีความสัมพันธ์กันมาก่อน แต่มัน 6ถ้วยมันแทนสัญลักษณ์ของความรู้สึกที่ มันนานมามากๆแล้วอะนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะกลับมา มีโอกาสที่จะวนกลับมาอีกครั้ง แต่บอกเลย คุณก็ตั้งการ์ดรับอยู่ดี เพราะว่า แกมองว่ามันดีแค่ความรู้สึก แต่มันไม่ได้ดีที่จะใช้ชีวิตหรือว่าจะเลือกเป็นคนพิเศษอะ เหมือนไพ่มันขึ้นว่ามันดีแค่ความรู้สึก ต่อให้คนนั้นจะดีหรือมั่นคงแค่ไหนหรืออะไรก็ตาม แต่ท้ายที่สุดแล้ว คุณก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่อยู่ดี เพราะคุณต้องการความสัมพันธ์ที่มันไว้ใจมันวางใจอะ ไม่ใช่แบบนึกจะมาก็มา นึกจะไปก็ไปอะไรไหมแบบนั้นนะคะ โอเค สำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย